สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการไล่สีโดยใช้สีโปสเตอร์นะคะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆจะต้องผสมสีให้ได้โทนสีนะคะ มีทั้งแดงเข้มนะคะ แดงชมพู สีชมพู สีชมพูอ่อนนะคะ และก็มีสีขาว ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องระบายสีแดงลงไป เนื้อสีที่เราผสมนะคะ เราจะไม่ผสมให้มันเหลวจนเกินไป หรือว่าข้นจนเกินไป ผสมให้พอดีพอดีนะคะ แล้วก็ระบาย ระหว่างที่เราระบายก่อนที่เราจะเปลี่ยนสีนะคะ จุ่มน้ำเล็กน้อย แล้วเราก็ จุ่มอีกสีหนึ่งนะคะ ที่มีค่าน้ำหนักที่สว่างขึ้น แล้วก็ระบายลงไปค่อยๆเกลี่ยสีนะคะ ให้กลืนกันนะคะ เราสามารถใช้สีที่เข้มมาเกลี่ยสีได้นะคะ พอเราจะเปลี่ยนสีเราก็จะต้องล้างพู่กัน นะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย เกลี่ยเข้ามา ตอนที่เราเกลี่ยเข้ามาทับกับอีกสีหนึ่งเนี่ยจะต้องเบาๆมือนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไป พอสีเริ่มหมดเราก็ เติมสีมาแล้วก็ ระบายเข้าไปนะคะ เราจะระบายบริเวณนี้แล้วเราก็ค่อยๆระบายเข้าไปอย่างเบาๆมือ ถ้าสีมันข้นจนเกินไปเราจะจุ่มน้ำเล็กน้อย จุ่มน้ำเล็กน้อย แล้วก็ ปาดกับขอบของแก้วเล็กน้อย แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยสี เราต้องดูด้วยว่าตอนนี้พู่กันของเราเนี่ยมีสีอะไรอยู่นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆระบายลงไป เกลี่ยสีไปเรื่อยๆ เราก็จุ่มสีแล้วก็ระบายเข้ามาในอีกสีหนึ่ง วิธีการทำให้สีมันกลืนกันก็คือเรา จะค่อยๆเกลี่ยสี แต่พู่กันของเราเนี่ยเราจะจุ่มน้ำเล็กน้อย แล้วก็ปาดกับขอบแก้วเล็กน้อยนะคะเนี่ยอย่างนี้ แล้วเราก็ระบายเข้ามาเบาๆมือ ถ้าสีเนี่ยมันเริ่มเยอะจนเกินไปเนี่ยเราสามารถซับสีออกได้ อย่าลืมนะคะ เวลาเปลี่ยนสีเราจะต้องเอากันจุ่มน้ำเล็กน้อย แล้วก็ค่อยๆระบาย เพิ่มค่าน้ำหนักสีไปเรื่อยๆ ระหว่างรอยต่อของสีถ้ามันไม่สม่ำเสมอกัน เราก็ค่อยๆลูบสีอย่างเบาๆมือค่ะ ลดค่าน้ำหนักลงไปเรื่อยๆนะคะ สีของเราก็จะเข้ากันมากยิ่งขึ้น ระยะของรอยต่อนะคะ ถ้าสีไม่กลืนกันนะคะ เราเบาๆมือแล้วก็ค่อยๆระบายเข้าหากันอย่างเบาๆมือ ช่องสุดท้ายเลยนะคะจะเป็นสีขาว เราก็นำมาระบาย แล้วก็นำสีไปซ้อนกันอย่างเบาๆมือค่อยๆเกลี่ยนะคะถ้ามันยังไม่ไม่ได้เราก็ไปจุ่มสีอีกสีหนึ่ง แล้วก็มาระบายค่อยๆเกลี่ยอย่างเบาๆมือนะคะ เด็กๆลองฝึกทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ